สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ตัวชี้วัดความสำเร็จของเราในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบายและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับครูมีคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ เหตุผลเชิงตรรกะช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างไร อธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือการที่นักเรียนมีเหตุผลเนี่ย นะมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาของนักเรียนได้อย่างไรครับ การนำเหตุผลเชิงตรรกะมาใช้ในการแก้ปัญหานะครับ เป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อพิจารณาความสมเหตุสมผล หรือความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหานั้นๆนะครับ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ มาให้นักเรียนได้รับชมนะครับ หาก นักเรียนไม่เข้าใจหรือไม่ทันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้นักเรียนย้อนคลิปวิดีโอกลับไปนะครับ เพื่อรับชมนะครับ เป็นไงบ้างครับถ้านักเรียนรับชมไม่ทันนะครับนักเรียนก็ย้อนคลิปนี้กลับไปนะครับ เพื่อรับชมแล้วก็ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ แนวคิดในการแก้ปัญหานะครับ ก็คือในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยจะต้องรู้จักการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ เพื่อให้การแก้ปัญหาเนี่ยสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในการแก้ปัญหานั้นมีแนวคิดนะครับที่สำคัญสำคัญดังนี้นะครับ แนวคิดในการแก้ไขปัญหามีอยู่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ แนวคิดการทำงานแบบลำดับ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข และแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำ นะครับเรามาดูแนวคิดการทำงานแบบลำดับขั้นตอนกันก่อนนะครับ จากที่นักเรียนได้เห็นภาพนี้ก็คือนะครับเป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงานก่อนหลังอย่างชัดเจนแล้วก็เรียงลำดับ ต่อเนื่องไปเรื่อยจนสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับในที่นี้ก็คือการทำความสะอาดห้องนอนนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนนะหากต้องการทำความสะอาดห้องนอนจะสามารถทำได้อย่างไร นักเรียนมีวิธีคิดยังไงครับ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าในการทำความสะอาดห้องจะต้องเริ่มจากบริเวณที่อยู่สูงก่อน แล้วไล่มาจนถึงบริเวณต่ำสุดนะครับ นักเรียนจะเลือกทำอะไรก่อนครับ แน่นอนครับนักเรียนจะต้องเลือกทำเพดานก่อน นะครับกวาดตากหญ้าบนเพดานนะครับทำความสะอาดตู้ ครูพูดถึง ลำดับที่1ลำดับที่2แต่คุณครูอยากรู้ลำดับสุดท้ายให้นักเรียนตอบก่อนครับว่าลำดับสุดท้ายนักเรียนจะเลือกอะไร ใช่แล้วครับนักเรียนต้องเลือกพื้นเป็นลำดับสุดท้ายอย่างแน่นอนครับ ก็คือ อันดับ3นะครับเช็ดหน้าต่างอันดับ4ทำความสะอาดชั้นวางของอันดับ5เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็กวาดและถูพื้นนะครับอันนี้เป็นการเรียงลำดับแบบขั้นตอนนะครับแบบขั้นตอน นะครับ ต่อไปนะครับกระบวนการทำงานแบบวนซ้ำนะครับ เกมหรือปัญหาหลายปัญหาจะทำงานแบบวนซ้ำแล้วก็มีเงื่อนไขอยู่ภายในด้วยเช่นการค้นหาของในกล่องจนกว่าจะพบของที่ต้องการนะครับการเก็บขยะ จะต้องเก็บขยะจนหมดการปูกระเบื้องบนพื้นจนเต็มพื้นที่อันนี้คือการทำงานแบบวนซ้ำนะครับมีเงื่อนไข นะครับ การทำงานแบบวนซ้ำเนี่ยจะทำงานแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆจนครบตามเงื่อนไขที่กำหนดครูยกตัวอย่างเช่นในรูปภาพเรื่องของการเก็บขยะ เขาบอกว่าการเก็บขยะจะต้องเก็บขยะจนหมด นะแสดงว่าถ้ามันเก็บขยะยังไม่หมด ก็ต้องไปเก็บใหม่จนกว่าจะหมดนี่คือการทำงานแบบวนซ้ำ โดยที่เงื่อนไขว่าขยะนั้นจะต้องอยู่ในถังขยะ นะครับ มาดูการทำงานแบบมีเงื่อนไขบ้างนะครับการทำงานแบบมีเงื่อนไขเนี่ยเป็นตัวกำหนดโดยเราจะต้องเข้าใจเงื่อนไขให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า อาจจะการนำเหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยในใช้พิจารณา นะครับ มาดูสถานการณ์ตัวอย่างของน้องพลอยนะครับที่บ้านน้องพลอย น้องพลอยใสนะครับมีขยะจำนวนมากเลยนะครับมีทั้งกล่องกระดาษถุงพลาสติกแก้วน้ำขวดสเปรย์แล้วก็ กองเศษใบไม้นะครับ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าจะต้องนำขยะเหล่านั้นเนี่ย นะครับมาใส่ถังขยะตามเงื่อนไขต่างๆนะตามที่สีถังได้กำหนดไว้ ก็อ่านดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ สีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ พลอยก็ สามารถแยกขยะทิ้งลงถังได้ดังนี้ ชิ้นแรกนะ ย่อยสลายได้นะ พวก ใบไม้เศษใบไม้เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ก็ใส่ถังสีเขียว เศษกระดาษสั่งทางไหนครับ ถูกต้องนะครับใส่รีไซเคิล ขยะทั่วไปแล้วก็ขยะอันตรายนะครับใส่ไหนครับใส่สีแดงนะครับ เราสามารถนำเหตุผลนะครับมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันเช่น การทิ้งขยะลงถังนะครับซึ่งเราต้องพิจารณาขยะชิ้นนั้นก่อนว่าเป็นขยะประเภทใด และจะต้องทิ้งในถังขยะใบไหน โดยพิจารณาว่า โดยการพิจารณาเนี่ยอาจจะอาศัยนะครับแนวคิดนะในการแก้ปัญหา นะครับโดยมีเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ คราวนี้การทำงานแบบวนซ้ำมาดูแบบวนซ้ำนะครับเป็นการทำงานที่มีลักษณะเดียวกันแต่ทำหลายๆครั้งจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ซึ่งอาจจะต้องมีการกำหนดจำนวนครั้งในการทำงานที่แน่นอนหรือไม่แน่นอนก็ได้ นะครับมาดูแบบที่แน่นอนนะครับการวนซ้ำแบบแน่นอนมาดูนะครับว่าการวนซ้ำแบบแน่นอนเป็นยังไง ดูจากภาพแล้วนักเรียนคิดว่าอะไรที่มันวนซ้ำครับ ใช่ครับก็คือการวิ่งวิ่งรอบที่1วิ่งรอบที่2วิ่งรอบที่3นี่คือการทำงานแบบวนซ้ำวนซ้ำกี่ครั้ง วนซ้ำ3ครั้งถึงจะหยุดวิ่ง นะครับ วนซ้ำ3ครั้งถึงจะหยุดวิ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดแนวคิด การวนซ้ำหรือวนลูปนะครับตามเงื่อนไขได้ดังนี้นะครับ อันนี้คือตัววนลูปนะครับวนลูปโดยใช้ภาพกำหนดนะครับว่าการวิ่ง3รอบนะ3รอบก็คือวนลูป3ครั้งแล้วถึงหยุดนะครับ มาดูการทำงานวนซ้ำ จำนวนครั้งที่ไม่แน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการอาบน้ำนะครับการอาบน้ำ ที่จุดๆไว้ก็คือ ใช้ขันตักน้ำครั้งที่1อาจจะมีครั้งที่2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5นะครับ คือการตักน้ำอาบน้ำที่ไม่แน่นอนเรามาดูว่าไม่แน่นอนยังไง นะครับมาดูว่าไม่แน่นอนยังไง นะครับการใช้ขันตักอาบน้ำเนี่ยเราจะไม่สามารถกำหนดจำนวนครั้งได้เลยถูกต้องไหมครับนักเรียนไม่สามารถที่จะอาบน้ำขันแรกแล้วก็จะสะอาดเลยนะครับฉะนั้นเราต้องใช้ ขันตักน้ำเนี่ยหรือใช้สบู่เนี่ยกี่ครั้งก็ได้จนกว่าร่างกายจะสะอาด นะก็สามารถนำเสนอได้แนวคิดแบบวนซ้ำได้ดังนี้นะครับเริ่มต้นนะใส่ชุดกำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็ใช้ขันตักน้ำครับจะกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะหยุดอาบน้ำสำเร็จ จนกว่าจะสะอาดนั่นเอง นะครับ ก็การแก้ไขปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับครูจะย้อนกลับไปที่ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปตรงนี้ให้นักเรียนได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่ามันจะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ มีอยู่3อย่างด้วยกัน ครูอยากให้นักเรียนได้จำไว้ว่า3อย่างนี้คืออะไรนะครับ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวคิดในการแก้ปัญหามีอยู่3แบบนะ แบบลำดับ แบบมีเงื่อนไข แล้วก็แบบวนซ้ำ ลำดับคือจัดลำดับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหา แนวคิดที่2แบบมีเงื่อนไขจัดลำดับเหมือนกัน แต่ว่ามีเงื่อนไขกำหนดว่ากี่ครั้ง กี่ปีกี่เดือนอะไรมีการกำหนดเงื่อนไข แล้วก็แบบวนซ้ำนะครับ แบบวนซ้ำมีอยู่3อย่างในการแก้ไขปัญหาเชิงตรรกะนะครับ ก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ หลังจากจบนี้จะมี ลิงก์นะครับ ด้านล่างนี้นะลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เป็นภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูนะครับ เพียงแค่นักเรียนกดลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไป ทำแบบทดสอบตามที่กำหนดนะครับครูมีตัวอย่างแบบทดสอบมาให้ นักเรียนได้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างแบบทดสอบกันนะครับ ตัวอย่างแบบทดสอบนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็ กิจกรรมหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องของการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ มี2กิจกรรมนะครับ รวม 20 คะแนน ก่อนทำกิจกรรมนักเรียนใส่ชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อนามสกุลเลขที่ระดับชั้น แล้วก็มาทำกิจกรรมที่1นะครับ มาตอบคำถามนะครับ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ก็คือกระดาษ A4 1 แผ่น แล้วก็ทำตามที่โจทย์กำหนดนะครับ เสร็จแล้วก็มากำหนดนะครับว่าครั้งที่1เนี่ยหลังจากที่นักเรียนพับไปแล้วเนี่ย มาวัดแล้วได้กี่เซนติเมตรนะครั้งที่2ได้กี่เซนติเมตรตอบคำถามไปในนี้เลยนะครับ จากนั้นนักเรียนก็มาทำกิจกรรมที่2ก็คือการตอบคำถาม นะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียง1คำตอบเท่านั้นของแต่ละข้อ ตอบเสร็จแล้วนะครับ นะตอบเสร็จแล้วนักเรียนก็กดส่ง นะครับ กดส่ง ถ้านักเรียนยังทำข้อไหน ไม่เสร็จเมื่อนักเรียนกดส่งแล้วเขาจะมาฟ้องนะครับ โปรแกรมมันจะฟ้องว่านักเรียนยังไม่ทำตรงไหน นะครับ ดอกจันสีแดงหมายถึงความจำเป็น จำเป็นหมายถึงนักเรียนต้องทำนะครับ ถ้าไม่ทำมันจะขึ้นฟ้องสีแดง นะเนี่ยสีแดงเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ตอบนะยังไม่ตอบนะครับ ฉะนั้นแต่ละข้อมี2คะแนนนะครับ ทำเสร็จแล้ว คะแนนนักเรียนก็จะให้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวครูจะลองทำให้นักเรียนดูนะครับ ลองทำให้นักเรียนดูนะครับ ชื่อ ครูสมมุติว่า 1 2 3 4 5 6ละกันสมมติแต่นักเรียนต้องใส่ชื่อนักเรียนนะครับอย่ามั่วนะครับเพราะว่านักเรียนทำไปแล้วเนี่ยมันจะลิงก์เข้าหาโปรแกรมของครูเลย นะครับลิงก์เข้าหาครูเลยว่าเด็กนักเรียนคนนี้ทำได้กี่คะแนนนะครับ ก็กำหนดนะครับครูสมมุติคำตอบนะครับแล้วก็ครูจะสมมุติคำตอบทั้งหมด สมมตินะครับ ครูจะลองให้ดูนะครับ แล้วนักเรียนก็กดส่ง พอกดส่งสามารถดูคะแนนได้เลยนะครับว่านักเรียนได้กี่คะแนนนะครับ ก็นะจาก 20 ได้แค่ 2 คะแนนนะ2คะแนน มาดูนะครับข้อไหนผิดก็จะเป็น0แบบนี้นะครับแต่ถ้าข้อไหนถูกก็จะเป็นแบบนี้คุณครูให้ดูถูกแค่1ข้อนะที่เหลือนักเรียนดูเองนะครับ ก็จะมีแนวคิดตรงนี้นะครับนักเรียนคำตอบอยู่ที่แนวคิดให้นักเรียนอ่านแนวคิดแล้วลองตอบดูอ่านโจทย์ แล้วก็ดูแนวคิดนะครับว่าควรจะตอบข้อไหน นะ ก็แนวคิดตรงนี้เป็นเขาเรียกเหมือนกับคำตอบให้กับนักเรียนเลยนักเรียนดูดีๆนักเรียนเขาจะตอบได้นะครับลองใช้วิธีคิดนะครับของนักเรียนคิดเยอะๆนะครับคิดเยอะๆเพราะว่าวิทยาการคำนวณต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ให้ในใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้แล้วก็จะลงถ้าใครไม่รู้เนี่ยครูก็จะลงลิงก์ให้ในกลุ่มนะครับ ก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ 20 คะแนนเต็มทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับถ้ารักและชอบการ Subscribe ด้านล่างนี้แล้วเป็นกำลังใจให้กับครูนะครับสวัสดีครับ